ก็จะมาพูดนะครับ ในอีกแง่มุมหนึ่งของความสำคัญของสถาบันเรานะครับ ประเทศเรานะครับมีความดีหรือความ โดดเด่นไม่เหมือนกับ หลายๆชาตินะครับ เรื่องของการที่เรามีพลังสองพลังในการที่ทำให้ประเทศ มั่นคงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ พลังหนึ่งก็คือ พลังของ รัฐบาลนะครับ แล้วก็อีกพลังหนึ่งก็คือ พลังของสถาบันนะครับ ซึ่งมันดีกว่าที่จะมีแค่พลังเดียวคือพลังของรัฐบาลหรือพลังของการเมืองนะครับการมีพลังของสถาบันมาช่วยอีกแรงหนึ่งเหมือนอย่างกับว่าเราปลูกบ้านใช่ไหมครับ แล้วก็มีใคร มาช่วยเรานะครับ เราควรที่จะ ยินดีต้อนรับในน้ำใจของเขานะครับหรือน้ำใจของท่านที่มาช่วยเราในการพัฒนา หรือสร้างบ้านของเรานะครับไม่สมควรกีดกันท่านออกไป ให้เหมือนอย่างว่า ปฏิเสธน้ำใจหรือว่าปฏิเสธการช่วยเหลือใช่ไหมครับนี่คือ สิ่งที่ดีของคนใจของคนไทยนะครับคือการไม่ปฏิเสธ ผู้ที่ มีการช่วยเหลือเรานะครับ ไม่ใช่ว่านี่เป็นหน้าที่ของเรา ท่านไม่มีหน้าที่ท่านออกไปอันนี้ไม่สมควรนะครับการที่มีพลังในการที่จะช่วยประเทศไทยเรา หรือสร้างบ้านของเราให้แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองเนี่ยถึงสองพลังจึงเป็นสิ่งที่ดีและสมควรสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ